สวัสดีทุกคนนะครับที่สนใจในเรื่องของการเปิดเซิร์ฟแรกกันนะครับ วิดีโอนี้ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วที่ผมจะมาสอนในเรื่องของการเปิดเซิร์ฟแรกกันนะครับ โอเค EP นี้เราจะมา เรียนรู้ในส่วนของ NPC กันนะครับ ว่าการเพิ่มเป็นยังไง แล้วก็สคริปต์คร่าวๆเป็นยังไงนะครับ NPC ที่ผมจะมาเพิ่มให้ดูวันนี้เป็น NPC ฮิลนะครับสำหรับ โนวิดเท่านั้นนะครับผม ก็ โดย NPC นั้นจะเป็นแบบนี้ นะครับ โดยอาชีพอื่นจะไม่สามารถ กดใช้ได้นะครับ โดย สิ่งที่ได้มานั้นก็คือทั้งหมดนี้เลยนะครับผม โอเค เรามาดูกันในส่วนวิธีการเพิ่มก่อนอันดับแรกนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องมีเลยแน่ๆเลย 1 ที่จะเพิ่ม NPC ก็คือคุณจะต้องมี NPC นะก่อน นะครับทำความเข้าใจก่อนนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับ NPC ในเซิร์ฟเวอร์แรกนั้น ถูกเขียนขึ้นมา เป็นใช้ Notepad ธรรมดานะครับในการเขียนเป็นสคริปต์ขึ้นมานั่นเอง ผมจะ เปิดให้ดูก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็น Notepad ธรรมดาเขียนขึ้นมาเป็นภาษา นะครับ ก็ ผมจะมา อธิบายในขั้นพื้นฐานก่อนนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือ ตรงส่วนนี้ กรณีจะเจอ ถ้ามือใหม่หรือใครที่เพิ่งทำ เซิร์ฟเวอร์แรกจะเจอไปดาวน์โหลด NPC มาจะเจอ2กรณีนะครับ ให้ ดูได้ใน2กรณีเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูตัวอย่าง เป็น อันนี้แล้วกัน นะครับ ใครที่ไปดาวน์โหลด NPC มานะครับ จะเจอ2กรณีก็คือ แบบนี้ จะใส่แบบนี้เลยนะครับ กับแบบนี้จะไม่มีใส่ ถูกไหม ถามว่า2อย่างนี้แตกต่างกันยังไง แล้วคืออะไรก็คือ อันนี้คือชื่อเมืองนะครับ อันนี้คือพิกัด2อันนี้คือพิกัดนะครับ แกน x ก็คือทางด้าน ซ้ายไปขวานะครับ คือแกน x หรือขวาไปซ้ายก็แล้วแต่นะครับ คือแกนแนวนอนนั่นเอง ส่วนแกนอันที่2ก็คือเลข82นี่ก็คือแกน y นะครับ แกนแนวตั้งนั่นเอง ส่วนอันนี้คือ ทิศทางการหันของ NPC นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด ให้ดูว่าทิศทางการหันเป็นไง เว็บไซต์ก็สามารถเสิร์ชตามนี้ได้เลยนะครับ นี่ทิศทางการหันของ NPC นะครับ 1 ก็คือหันไปทางเฉียงทางด้าน ซ้ายมือเฉียงบน 2 ก็ ซ้ายมือ 3 ก็ซ้ายมือล่าง ก็คือตามนี้เลยนะครับ โอเค เมื่อเข้าใจกันแล้ว ทิศทางการหัน ต่อมา อันนี้คืออะไร อันนี้คือชื่อนะครับ ชื่อของ NPC นั้นๆนะครับ แล้วก็อันนี้คืออะไร อันนี้คือ หมายเลขของ NPC นะครับ หมายเลขของ NPC ก็คือ พิมพ์ว่ารหัส ครับ เสิร์ชหาได้จากอินเทอร์เน็ตทั่วไปเลยนะครับ นี่ สมมติคุณอยากได้ตัวอะไร คุณก็ เปิดหารหัสดูนะครับ สมมุติว่าคุณอยากได้ตัวนี้ คุณก็เพียงแค่ เอา รหัส ของหมายเลขนี้ไปใส่นะครับ ง่ายๆ ไม่ยาก นะครับ ผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ละกัน ผมต้องการตัวนี้ ผมก็ คัดลอกเลย นะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมอธิบายเสร็จแล้วตรงนี้คือเลข NPC ใช่ไหมส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือจะเจอแบบนี้ ไม่มีแบบนี้ใช่ไหม ก็ให้ท่านเลื่อนลงมาดูล่างๆนะครับ หรือกลางๆนะครับ จะใส่ไว้ตรงนี้แทน นะครับ เหมือนกันนะครับ แต่ ถามว่าใส่ตรงนี้เป็นยังไง ก็คือ สามารถ duplicate นะครับ ก๊อปหรือ copy NPC ตัวนี้ไปไว้ตำแหน่งอื่นได้นั่นเองนะครับ คือตัวเดียวกันแต่มีหลายหลายจุดนั่นเอง สมมุติ ผม ต้องการ ผมขออนุญาตปิดตัวนี้ไป ผมต้องการ เปลี่ยนตำแหน่ง นะครับ เรามาดูในส่วนการวิธีการเพิ่มก่อนดีกว่า สมมุติคุณมี NPC แล้ว ใช่ไหมคุณมี NPC ปุ๊บคุณก็อันดับแรกเลยนะครับคุณมาที่ ตัวเซิร์ฟเวอร์ของคุณแล้วคุณก็มาที่ NPC จากนั้นมาที่ Re นะครับ ถ้าเอาไว้ที่อื่นมันจะไม่ขึ้นนะครับ คุณต้องเอาไว้ที่ Re นะครับ มันจะมี ใช่มันจะมี P ด้วย P Re ก็คือ ถ้าคุณจะเอาไว้ตรงนี้คุณจะต้อง compile ก่อนนะครับถึงจะเอาไว้นี่ได้ เราจะไม่พูดถึงส่วนนั้นละกันเดี๋ยวมือใหม่จะงง นี่ผมสอนสำหรับมือใหม่นะครับ Re นะครับเรามาไว้ที่ Re นะครับสำหรับผู้ที่ดาวน์โหลดดูดเซิร์ฟมานะครับโดยที่ยังไม่ได้ปรับอะไรแล้วก็คุณก็สร้างโฟลเดอร์มาโฟลเดอร์หนึ่งสำหรับเก็บ NPC ของคุณนะครับผมตั้งโฟลเดอร์มาโฟลเดอร์หนึ่งปุ๊บ ผมก็เข้ามา จากนั้น สิ่งที่ผมทำต่อมาก็คือผมจะต้องสร้าง config เพื่อให้อ่าน คำสั่ง npc นี้ก่อนก็คือผมก็ เปิด Notepad ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เปิด Notepad ขึ้นมาตัวหนึ่งปุ๊บจากนั้นผมกด save เลย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไฟล์หาย อ๋อผมคลิกขวาสร้าง Notepad ขึ้นมาตัวหนึ่ง นะครับ ผมก็ save จากนั้น ผมก็ตั้งชื่อผมสมมติผมตั้งชื่ออย่างนี้แล้วก็พิมพ์ว่า .conf นะครับ config f conf แบบนี้จากนั้นมาที่ all นะครับ มันก็จะได้ มานะครับแบบนี้นั่นเอง ถามว่าสร้างมาเพื่ออะไรสร้างมาเพื่อให้อ่าน npc ตัวนี้นั่นเองนะครับแบบนี้ นี่ ให้ ผ่านมันมาอ่านตัวนี้ก็คือ ยังไง คือ แบบนี้ใช่ไหมมาที่ npc ใช่ไหม แล้วก็ re ใช่ไหม แล้วก็ qq ใช่ไหม แล้วให้อ่านตัวไหนล่ะให้อ่าน npc ตัวนี้ นี่ตัวนี้ ก็ใส่ตัวนี้ไปแล้วก็ .txt นะครับ ผมเปิดตัวอย่างของตัวเซิร์ฟที่ทำมาให้ดู นี่เห็นไหม ของเขาก็เหมือนกันนะครับ re job job 1-1 อะโคเห็นไหม ก็เหมือนกันนะครับง่ายๆคุณก็จะใส่นี้ไปก็อะไรก็ ถ้าคุณอยากจะ ตั้งโน้ตไว้กลัวลืมนะครับคุณก็กด ทับ2ขีดนะครับแล้วก็ใส่ข้อความไปได้มันจะไม่อ่านบรรทัดนั้นนะครับทับนี่คือการปิดไม่ให้อ่านนะครับ โอเค ในส่วนนี้คุณเข้าใจแล้วนะครับ สิ่งเมื่อคุณตั้งค่าตรงส่วนนี้เรียบร้อยแล้ว จากนั้น NPC มันยังจะไม่ทำการเปิดนะครับ คุณจะต้องมาเปิดมันก่อนโดยการมาที่ config นะครับ แล้วก็ มาที่map EAthena นะครับ แล้วก็คุณก็เลื่อนลงมาข้างล่าง เลื่อนมาข้างล่าง คุณอาจจะใส่ทับ 2 ทับไว้เพื่อโน้ตไว้ว่าอันนี้เป็น map อันนี้เป็นอะไรนะครับผมใส่โน้ตไว้ว่าอันนี้เป็น NPC นะ เนี่ย ตรงนี้คือ NPC นะครับ นี่ ผมก็ใส่ไป import npc re qq แล้วก็ qq config ให้อ่านตัวนี้ นะครับ ให้มันอ่าน config นี้ มันจะเป็นกระบวนการไปนะครับ ตัวนี้ สั่งให้อ่านตัวนี้ ตัวนี้สั่งให้อ่านตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ เมื่อคุณ สั่งให้อ่านของคุณเรียบร้อยแล้ว จากนั้น NPC ก็จะสามารถเพิ่มเข้ามาได้นะครับ คุณก็รันเซิร์ฟ เปิดเซิร์ฟรันได้เลย ถ้ารันผ่านมันจะเขียวหมดทุกตัวนะครับ จะไม่มีอะไร ผิดพลาดเลย แบบนี้ มันจะเขียวหมดนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ มันจะเขียวหมดเลย นะครับ แบบนี้ นะครับ ต่อมา แล้วถ้าคุณจะอยากให้ NPC มาอยู่ตรงนี้ล่ะทำยังไง คุณก็มาเดินตรงนี้ครับ เปิดตัวเกมมาแล้วกดทับ WHERE แล้วกด Enter เพื่อบอก ตำแหน่งที่คุณยืนอยู่ใช่ไหมบอกว่าคุณอยู่ที่ map new -1-1 ใช่ไหม แกน x 60 แกน y 114 เอาละคุณก็รู้ตำแหน่งแล้วตอนนี้ คุณก็มาที่ NPC ของคุณ แล้วคุณก็มาปรับตำแหน่ง นะครับ คุณก็สามารถปรับตำแหน่งได้เลย นี่ นะครับ ตำแหน่ง คุณก็เอามาใส่ คุณก็เปลี่ยนตำแหน่งตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ คุณก็เปลี่ยนไป แกน x เท่าไหร่อ่ะ 60 คุณก็ใส่ 60 แกน y เท่าไหร่ล่ะ 114 เห็นไหม แกน y ก็คือแกนแนวนอนนั่นเอง มันอยู่ระนาบเดียวกันเห็นไหม ก็คือแกน y แกน x ก็แนวตั้งแบบนี้นะครับ ส่วนถามว่ามาตั้งตรงนี้คืออะไร duplicate ใช่ไหม duplicate คืออะไร duplicate NPC นะครับ ตัวไหน duplicate NPC ตัว heal นี่ healer ตัวนี้ นะครับ นี่ บอกว่าอ่านภาษาอังกฤษว่า duplicate นะครับ คุณก็ก๊อปมาเลยครับ มาอีกตัวหนึ่ง เอาล่ะผมจะให้มี2ตัวนะครับให้ NPC ตัวนี้มี2ตัวใส่60ผมก็ใส่60อันนี้ผมจะให้หันหน้า แนวตรงให้ผมไม่ให้หันหน้าเลข6ผมก็ใส่เลข6นะครับแล้วผมจะให้มันเป็นอะไรอ่ะอันนี้ ผมจะให้มันเป็น ผมจะให้มันเป็นตัว นี้ว่า526จากนั้นคุณกดเซฟนะครับ ลองมาดูซิ คุณก็ปิดเซิร์ฟไปรันใหม่นะครับ จากนั้นคุณก็ รอดูนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรไหมถ้ามีปัญหามันจะขึ้นตัวแดงหรือตัว ฟ้ามานะครับ สีฟ้ากับสีแดงคือมีปัญหาคือ NPC จะไม่อ่านเด็ดขาดนะครับ ขึ้นตัวแดงมานะครับมันบอกว่า ไอ้ลายเนี้ยมีปัญหาก็คือ อันเนี้ยมีปัญหาคือเปลี่ยนไม่ได้ นะครับ วิธีนี้จะแก้ไง คุณก็มาดูที่ NPC ของตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ดูซิ ว่า มันมียังไงเขาทำยังไง ดูอื่น หาอันที่ดูง่ายๆแล้วกัน ก่อนนะครับสักครู่ เดี๋ยวเลือกตัวที่มันดูง่ายๆ ไหมมันจะมีปิดด้วยคุณก็ เพียงเอาปิดลองไปลองใส่ปิดดูซิ ว่ามันจะได้ไหม ครับผม ก็ เมื่อสักครู่นี้ผม ผิดพลาดมาโอเค นะครับ ก็สิ่งที่คุณต้องทำเลยก็คือ ผม duplicate มาอีกตัวหนึ่งแล้วใช่ไหมตอนนี้ผมจะสร้างอีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันผมมีตำแหน่งที่ผมคิดไว้แล้วก็คือตำแหน่งนี้ใช่ไหมผมดูแกน x แกน y เรียบร้อย60แกน x 60แกน y 114ใช่ไหม หันทิศทางมาเลข6 duplicate NPC ตัวนั้นมา นี่ NPC ตัวนี้มา NPC ตัวนี้มา ใช่ไหม ต่อมา แล้วก็ชื่อมันจะให้เป็นอะไรห้ามตั้งซ้ำกับอันบนนะครับ ชื่อของมันจะให้เป็นอะไรคุณก็ตั้งไปได้เลย นะครับ ห้ามซ้ำกันแล้วก็อันนี้คือรหัสนะครับรหัส NPC คราวนี้คุณก็เมื่อคุณใส่ได้แล้วคุณก็กดเซฟนะครับ จากนั้น สิ่งที่คุณจะทำต่อไปคือคุณจะต้องรันเซิร์ฟนะครับ คุณต้อง run เซิร์ฟดูว่ามันจะผ่านไหม จะสังเกตได้ดูตรง map นะครับ map เซิร์ฟ คุณก็ รอ ดูว่า เซิร์ฟเวอร์มันจะ run มีปัญหาไหมยังไงนะครับผม เมื่อเซิร์ฟเวอร์มัน run ไม่มีปัญหา คุณก็สามารถเข้าเกมได้เลย มันบอกว่า ไฟล์ npc ตัวนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีแสดงว่า npc ตัวนี้มันใช้ไม่ได้ มันไม่มีใน Data นะครับ Data ผมมันไม่มีนั่นเอง ผมก็ไปหา npc ตัวอื่น ที่คิดว่ามันน่าจะมีก็คือ แรกๆนะครับ หาอันแรกๆ ง่ายๆ เอาแบบพื้นฐานพื้นฐาน ก็เอาเป็น npc ตัวนี้แล้วกัน ตัวไหนดีด็อกเตอร์แล้วกัน 1 1 2 1 1 2 1 1 2 1 การกด save แล้วผมลอง run ดูใหม่ดูซิ มันจะใช้ได้ <coughs> ใช้ได้ไหม มันน่าใช้ได้แล้วแหละ เพราะว่า NPC ตัวนี้มันต้องมีอยู่แล้ว ในเซิร์ฟจริงนะครับ ผมเข้าเกมรอเลย คิดว่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ก็ใครอยากได้ตัว Data ภาษาไทย exe ใครอยากได้ตัว Data หรืออะไร ผมจะData ภาษาไทยยังไง ผมจะ ฝากไฟล์ไปให้ฝากไฟล์แล้วก็ให้ไปให้ในลิงก์เว็บไซต์นะครับผม จะโพสต์รายละเอียดไว้ที่เว็บไซต์ สามารถไปดาวน์โหลดกันได้ที่เว็บไซต์เลยนะครับ โอเค เห็นไหม มาแล้ว เห็นไหมคนละชื่อกัน ผมเติม S ไว้ข้างหลัง ความสามารถก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน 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 นะครับผม ก็ วิธีการเพิ่ม NPC ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน นะครับ ก็ใครต้องการ รับชมคลิปสอนเปิดเซิร์ฟเวอร์และ สามารถติดตามได้ ใน channel ผมนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตาม ผมจะอัพคลิปสอนเปิดเซิร์ฟเวอร์และสอน วิดีโอเจ๋งๆ อีกมากมายในอนาคต นะครับ รับรองว่าถูกใจแน่นอน บอกเลยว่า มีเกมออฟไลน์และหลายเกมแน่นอนนะครับ ก็ ผมอาจจะทำผิดพลาดหรืออะไรไป ในการเปิดเซิร์ฟแล็กก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดี ไม่ได้เปิดนาน ค่อนข้างจะฝืดนิดนึงสนิมเกาะ <laughs> โอเค นะครับ ก็การเพิ่ม NPC ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ส่วนใครอยากได้ ภาษาไทย นะครับ ใครอยากได้ Data ภาษาไทยก็ อะไรอะ <laughs> มาที่เว็บไซต์นะครับ ดาวน์โหลดไปได้เลยฟรีๆ ไม่มีข้อผูกมัดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณ นะครับ บ๊ายบาย ขอให้สนุกกับการทำเซิร์ฟนะครับ แล้วอย่าลืมรอติดตามคลิป ด้วย